แจ้งข่าวด่วนพี่น้องชาวนาผู้ปลูกข้าวนะคะ ทางธนาคารธกสค่ะ แจ้งการโอนเงินโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสามทับหกสิบสี่ ไร่ละ ห้าร้อย บาทเพิ่มเติมรอบที่หนึ่งนะคะ ส่วนจะเป็นจังหวัดอะไร อำเภออะไรบ้าง และจำนวนเท่าไหร่ ติดตามรายละเอียดข้อมูลการโอนเงินของไร่ละ ห้าร้อย บาทเพิ่มเติมในช่อง Esan Zap ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมช่อง Esan Zap อีกเช่นเคยนะคะ ถ้าเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap ค่ะ แจ้งข่าวดีให้กับพี่น้องชาวนาผู้ปลูกข้าวนะคะ ตอนนี้ทางธนาคารธกสแจ้งกำหนดการโอน และก็ประมาณการโอนเงินในโครงการประกันรายได้ โครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสามทับหกสิบสี่ ในส่วนของรอบที่หนึ่ง ซึ่งมีการโอนเข้าบัญชีเกษตรกรในบัญชีเงินฝากโดยตรงเลยนะคะคุณผู้ชม โดยการแจ้งการโอนเงินโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสามทับหกสิบสี่ ไร่ละ ห้าร้อย บาทเพิ่มเติมในครั้งนี้สำหรับเกษตรกรที่เป็นรายใหม่นะคะ หรือว่าเกษตรกรที่มีการปรับปรุงข้อมูลทะเบียนเกษตรกร หรือเป็นเกษตรกรรายเดิมนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้รับการโอนเงินในครั้งที่แล้วนะคะ หรือว่างวดที่แล้วสำหรับการโอนครั้งนั้นจะมีการโอนให้กับเกษตรกรไปมากที่สุดค่ะ ตอนนี้ทางธนาคารธกสได้แจ้งกำหนดการโอนเป็นตารางออกมาในการโอนในวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยการโอนครั้งนี้นะคะ โอนเข้าบัญชีเกษตรกรแล้วสำหรับเกษตรกรสามารถตรวจสอบการโอนเงินได้ที่ลิงก์นะคะ เอช ที ที พี สแลช สแลช ชงโค ดอท อิน บี เอ เอ ซี ดอท คอม และก็บริการแจ้งเข้าเงินออกผ่าน ไลน์ แอท บี เอ เอ ซี Family ที่เมนู บี เอ เอ ซี Connect สมัครใช้บริการฟรีได้เลยค่ะ เดี๋ยว Esan Zap จะทิ้งลิงก์ในการตรวจสอบการโอนให้นะคะคุณผู้ชมในส่วนของแผนการจ่ายเงินในครั้งนี้ไร่ละ ห้าร้อย บาท ขอยกตัวอย่างในส่วนของสำนักงานธกสจังหวัดศรีสะเกษ ทำไมถึงเป็นจังหวัดศรีสะเกษ เพราะว่าจังหวัดศรีสะเกษแจ้งข้อมูลข่าวสารมาเป็นตารางการโอน ก็เลยยกตัวอย่างมาให้ทราบในครั้งนี้นะคะ เชื่อว่าการจ่ายเงินและก็การประชาสัมพันธ์ของทางธนาคารธกส น่าจะมีการจ่ายเงินให้กับในส่วนของเกษตรกรที่ยังคงไม่ได้รับการโอนเงินในไร่ละ ห้าร้อย บาท ทั่วประเทศ ถ้าใครได้รับแล้วร่วมแสดงความคิดเห็นเข้ามาในช่องได้นะคะเอาละค่ะ ตารางการโอนเงินเข้าบัญชีเงินฝากของเกษตรกรในวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ ในส่วนของไร่ละ ห้าร้อย บาท หรือเราเรียกว่าโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการ และพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีการผลิต สองพัน ห้าร้อยหกสิบสามทับหกสิบสี่ ในส่วนของจังหวัดศรีสะเกษนะคะ มีการโอนไปทั้งหมดอยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบสี่ ราย จำนวนเงินที่โอนในครั้งนี้อยู่อยู่ที่ สี่ล้านเจ็ดแสนสี่หมื่นแปดร้อยสิบสองบาทห้าสิบสตางค์ เรามาดูว่าที่สาขาไหนได้รับการโอนบ้างนะคะ จะมีอำเภอที่สาขาราศีสไลย สามร้อยแปดสิบเจ็ด ราย ศรีสะเกษนะคะ แปดสิบห้า ราย ขู่ขัน สี่สิบ ราย วังหิน สามสิบเจ็ด ราย ภูสิงห์ สามสิบห้า ราย ขุนหาร ยี่สิบสาม ราย กันทรารม ยี่สิบ น้ำเกลี้ยง ยี่สิบ ถนนพระวิหาร สิบเจ็ด รัฐศรีรัตนสิบหก แล้วก็ไผ่บึง สิบห้า กันทรารักษ์นะคะ อยู่ที่ สิบเอ็ด ราย เบญจลักษ์ เก้า ราย โนนคูน เก้า ราย อุทุมพรพิสัย เก้า ราย ปางกู่ หก ราย ยางชุมน้อย ห้า ราย โพธิ์ศรีสุวรรณ ห้า ราย ห้วยทับทัน สาม ราย แล้วก็พายุ สอง รายค่ะ สำหรับเกษตรกรตรวจสอบการโอนเงินที่ลิงก์ เอช ที ที พี สแลช สแลช ชงโค ดอท อิน บี เอ เอ ซี ดอท คอม Esan Zap จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะคะ สามารถตรวจสอบได้เลย เอาละค่ะ สำหรับใครได้ร่วมแสดงความคิดเห็นเข้ามา ใครยังไม่ได้ก็ร่วมแสดงความคิดเห็นเข้ามา จะได้ติดตามข้อมูลข่าวสารให้อย่างต่อเนื่อง ทีนี้คุณผู้ชมถามเข้ามาในช่องนะคะว่าไร่ละห้าร้อยบาทรอบที่สองล่ะจะได้เมื่อไหร่ เอาเป็นว่าตอนนี้ไร่ละห้าร้อยบาทรอบที่สองเรายังไม่สรุปกันออกมาเลย ทางรัฐบาลหน่วยงานที่รับผิดชอบโครงการโดยตรง ก็ยังคงไม่สรุปออกมา เอาเป็นว่ายังไม่มีกำหนดจ่ายในไร่ละห้าร้อยบาทรอบที่สองนะคะ แต่วันที่สิบกุมภาพันธ์นี้จะมีการนัดประชุมนบขแต่จะเป็นโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวสำหรับงวดที่ตกค้าง แล้วก็การประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงล่าสุดถึงงวดที่สิบสามว่าจะจ่ายเงินด้วยวงเงินเพิ่มอยู่ที่ ห้าพัน ล้านบาทค่ะคุณผู้ชม เอาละค่ะ แจ้งข้อมูลข่าวสารกันอย่างต่อเนื่องในโครงการ แล้วก็การโอนเงินสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวไร่ละห้าร้อยบาทเพิ่มเติมมีใครบ้างเช็คด่วนเลยนะคะคุณผู้ชมหากคุณผู้ชมชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap เจอเจอกันกันในคลิปหน้าขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ